สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมา สอน DIY นะครับทุกคนกรง อีกัวน่านะครับทุกคน ก็ คนที่ดูคลิปก่อนมาแล้วเนี่ยก็อาจจะคุ้นๆนะครับว่าทำไมเสื้อมันคุ้นๆวะมันเหมือนคลิปก่อนใช่แล้วครับทุกคนเพราะ ผมถ่ายคลิปนั้นเสร็จแล้วผมมาถ่ายคลิปนี้นะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับทุกคนก็ได้ความรู้ได้สาระกันไปนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนนะครับทำไอ้กรงเลี้ยงอีกัวน่านะครับทุกคนสำหรับคนที่ไม่อยากลงทุนสูงนะครับทุกคนหรืองบน้อยเนี่ยก็แบบนี้ก็ได้นะนี่ ก็ เอ้ยเดี๋ยวลืมบอกไปเลย กดไลค์กดแชร์กด sub กดไลค์กดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยมาเริ่มกันต่อนะ ก็ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นนี่นะ จะเป็นตะ เขาเรียกอะไรวะ มุ้งนะครับทุกคนตากปลาแห้ง ตากปลาอะไรก็ไม่รู้นะเหม็นๆนะครับทุกคนก็เราจะใช้เป็นอันนี้นะครับทุกคนโอเคก็ถ้าได้มาแรกๆเนี่ยคือมัน จะมีเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ย ก็คือจะเป็นชั้นที่เอาไว้ตากปลานะครับทุกคนขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องทำการ เอาชั้นพวกนี้ออกนะครับทุกคนแล้วก็จะเสร็จเลยนะก็คือไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคน โอเคนะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะผมลงทุนไปซื้อมีดนี้มานะมีดแกะสลักนะ ตั้ง24 บาทเนี่ยโอ้โห แพงเลยนะ โอเค แกะแล้วกัน ก็ เรื่องราคาของเจ้าที่ตากปลาร้าเนี่ยก็คือ จะไม่แพงมากนะครับทุกคน ที่ผมไปถามในร้านเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3ไซส์มั้งทุกคนจะมี เล็กกลางใหญ่นะครับทุกคนอันนี้เนี่ยผมซื้อเล็กสุดมานะครับทุกคนเพราะว่า ผมไม่ได้จะเอาไปเลี้ยงเป็นฝูงนะครับทุกคนเอ้ยผม spoil ว่ะเอ้ยไม่ได้ พูดต่อไม่ได้คืออันนี้ มันเอาไว้สำหรับแบบเลี้ยงตัวที่แบบมันเล็กๆหรือเลี้ยง ตัวเดียวแบบนี้นะครับทุกคนก็ใช้เป็นขนาดเล็กก็ได้นะแต่ถ้าแบบจะเลี้ยงเยอะๆหรือตัวใหญ่เนี่ยก็เลี้ยงเป็นก็ใช้เป็นขนาดไซส์ใหญ่สุดก็ได้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวมาเริ่มตัดกันแล้วกันนะนี่ครับทุกคน หลังจากเปิดซิมแล้วมันจะมีเนี่ย ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะมันจะเป็น เชือกดำๆนะครับทุกคนคอยผูกมัดไอ้เจ้า ชั้นนี้นะครับกับเจ้ากรงนี้อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาตัดทิ้งกันแล้วกันนะ ผมจะแขวนเอานะครับทุกคนเพราะว่าไม่มี ที่ตั้งนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนก็เรียบร้อยนะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนก็ หน้าตาอาจจะ ทุเรศทุลังนิดนึงนะครับทุกคนแต่ก็ความทุเรศทุลังเนี่ยครับคือเสน่ห์ของมันนั่นแหละนะครับทุกคนแล้วก็ จะ นั่นแหละนะทุกคนก็ ส่วน ไอ้เจ้านี่เนี่ย ชั้นวางทั้งหลายแหล่ของมันเนี่ยก็คือ ผมจะไม่ทิ้งนะทุกคนเพราะมันยังสามารถเอามาทำประโยชน์ได้นะทุกคนสามารถเอาไป ติดตรง ไอ้กล่องแบบนี้ได้นะครับทุกคนเนี่ย เอาไปติดตรง ติดเป็นตะข่ายแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนสามารถกันสัตว์หนีได้เหมือนกันนะครับทุกคน ก็ ยังมีประโยชน์อีกเยอะนะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ทิ้งนะครับ ก็เอาเก็บไว้นะ นี่ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็หาแบบ หา ไม้อะไรพวกนี้มาใส่ก็ได้นะครับทุกคนของผมแบบห้อยนะมันอาจจะเนี่ยสภาพประมาณนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่สำหรับแบบคนที่มีงบเยอะเนี่ยก็ไปซื้อพวกไอ้ที่ตั้งนี้นะไอ้ที่แขวนอะเอาไปซื้อมาติดนะมันไม่แพงหรอก20 บาท ประมาณนั้นแหละซื้อมาติดแล้วก็มาแขวนนะครับทุกคนก็จะเสริมความแข็งแรงมันได้นะครับทุกคนแล้วตอนเช้าแล้วก็เดินเดินนะแบบ เดินเดินอย่าให้อาหารอย่าให้อาหาร ไหนๆก็มีอาหาร เดินเดินเดินอุ้ย เดิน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 ให้ปุ๊บ ปิดฟอกเรียบร้อยนะครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็มาจัดกรง รอน้องใหม่นะครับทุกคนน้องใหม่จะเป็นตัวอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็ ไปรอดูนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ย คลิปสั้นๆนะครับทุกคนสอนวิธีการทำกรงราคาถูกนะก็ ถ้า ใครชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดซับนะครับถ้าผมทำข้อมูลอะไรตกหล่นไปนะก็สามารถบอกผมได้นะครับแล้วถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็สามารถถามใต้คอมเมนต์ได้นะอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ก็จะพยายามตอบนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบยังไงก็ไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครชอบก็ พูดซ้ำไปวะโอเคก็ยังไงก็ สวัสดีครับทุกคน